ครับ ตอนนี้อยู่ใน Geely อี เอ็กซ์ ทู อยู่กับผมครับโจเปรมศักดิ์แล้วก็ buddy คู่ผมครับ ผู้บุญเลย ส
ครับ
ุภักดิ์นาคลิศนะครับ จาก Eat Let Die
ครับ
อ่าวันนี้ใช้อันนี้นะ
<laughs> ครับ
ก็ขับออกมาจากเลียบด่วนนะครับ การจราจรค่อนข้างติดขัดนี่เล่าแบบ first impression ก่อนนะ เดี๋ยวสปงสเปคค่อยไปคุยอีกช่วงหนึ่งช่วงขาเข้า
อืม
จุดหมายเราอยู่นครปฐมนะครับ หมูยู่หมูยู่
โอ้ยู
นะ
วันนี้เราออกต้องออกมาจากไหนก่อน
เลียบด่วน
เลียบด่วนข้ามห้วยมาเลยนะ
แบบ rush hour สุดๆ การจราจรติดขัดสุดๆ
เออ
วิ่งเลียบด่วนเกษตรนวมินทร์มุดอุโมงค์เข้าพระรามเจ็ด
อืม
ลงมาวิ่งพุทธมณฑลติดมากครับ
ซึ่งถือว่าตอบโจทย์เขาไหมตามตามตามเขาเรียกว่าอะไรคอนเซปต์รถเลยตรงตรงคอนเซปต์ไหมคุณว่า
คอนเซปต์เขา คอนเซปต์เขาก็คือ city car
อืม
รถยิ้มได้
<laughs> หน้ายิ้ม
หน้ายิ้มเขาบอกหน้ายิ้มเลย
โตโย โตโยต้าหน้ายิ้มนะ
เออเขามีดีทรงดีไซน์เนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันดีไซน์เราไม่ค่อยคุยกันอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า มันเป็น city car ที่ซึ่งวันนี้เราลองมาก็ตอบโจทย์ city car ไหม
คล่องตัวจริงๆคล่องตัว
อ่า อืม
รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดใน segment นี้ในกลุ่มนี้ที่เป็น
สี่สี่จุดแปดใช่ไหม
สี่จุดสอง สี่จุดแปด ประมาณนี้
อ่าประมาณสี่จุดแปด
อ่า อยู่ในกลุ่มที่เป็น อี วี นะ อี วี Size บี
อืม
เอส ยู วี เนี่ยนะ บี เอส ยู วี B crossover พูดง่ายๆว่า B segment แล้วกัน
อืม
นะ ตรงนี้ที่เขาใส่เข้ามาให้ แล้วก็มีความอเนกประสงค์ต่างๆ เดี๋ยวค่อยพาไปดู
อืม
นะ ไม่ว่าจะเป็นแฟรงค์แฟรงค์
แฟรงก์ก็คือ
แฟรงค์ ฝากระโปรงหน้า
มันมีฟรังก์หรือแฟรงก์นะฟรังก์
frunk
ฝรังกับทรังก์
อ่า frunk trunk อ่า
อืม
อ่า ที่เก็บของ
อืม
ด้านหน้าเขาจุได้ทั้ง เจ็ดสิบ ลิตร
อืมเยอะนะ
ใหญ่มาก แล้วก็ใหญ่สุดในกลุ่ม เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวที่มี
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะเขาบอกว่าที่คุณหน้าบอกหน้ายิ้มคืออันนี้ใช่ไหม
นะ อ่า ใช่ใช่กระจังหน้าทั้งหมดเนี่ย
อ่า อ่าเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งอืม
อ่า แล้วก็กระจุกกระจิกอะไรต่างๆ มันยังเป็น user friendly อยู่ แต่อาจจะมีอะไรผิดเพี้ยนนิดหน่อยเท่าที่ลองจับ
อ่า อ่า
ช่องแอร์ยังชอบอยู่เพราะว่ามันหมุนปรับได้
อ่าปรับ
ใช้มือได้ใช้มือได้ช่องแอร์นะ
เร็วเลย
ช่องแอร์นะ
ไม่ต้องเข้าไปหน้าจอทั้งหมด
ไม่ต้องเข้าในหน้าจอแต่ว่าตัวพัดลมตัวอะไรต่างๆ
อืม
คุณก็ต้องไปจิ้มหน้าจอ อันนี้มันก็จะมีshortcut ให้เป็นปุ่มก็คือ
อ่า
on off
อ่าแล้วก็
แล้วก็ตัว เอ ซี แล้วก็ไล่ฝ้ากระจกหน้า
อืมฮึ
ที่มีมาให้
อ่า
แล้วก็มีเกียร์ P เข้ามาเนี่ย first impression
อืมฮึ
ด้วยความที่เราขับรถไฟฟ้าบ่อยหลังๆ
อืม
เกียร์มันอยู่ที่ก้าน
อ่าเขาเรียกติดติดการ
คันเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ตรงคอนโซล
คอนโซลกลาง
ผมมาถึงก็เปิดปุ๊บ อ้าว ที่ปัดน้ำฝน แล้วค่อยก้มมาดู
อ่า
นะ อันนี้ก็จะเป็นตัว stick stick นิดนึงก็หมุน
อ่ามันเล็กๆนะมันไม่ค่อยใหญ่มาก
สะกิดสะกิดเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้
เนี่ยเกียร์เท่านิ้วโป้งอย่างเงี้ย
อ่าเท่านิ้วโป้ง มี wireless charger ให้ นะครับ
ผิวสัมผัสนี้หนืดดีนะ ไม่ลื่น
อ่า แล้วก็ดีนะเขาเก็บรายละเอียดเดี๋ยวพาดูอีกทีหนึ่งมันมีช่องกันเคลื่อน
อ่า อ่า อืม
ทุกทีไม่ค่อยมีแล้วก็ ความเป็น city car ความเป็น Geely เนี่ยมันจะมีกิมมิคอะไรต่างๆ อย่างตัวเนี้ย คันนู้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อันนี้
ตัว อี เอ็กซ์ห้า อีเอ็กซ์
อันนี้เป็นแบบเป็นตึก
ห้าเป็นลาย city เมืองเป็นเมือง
ตึกเมืองเลยนะ
อืม
น่าจะเป็นอ๋อเป็น ambient light มันจะเป็นไฟ
แล้วก็
ambient light
มี Ambient Light ก็สามารถปรับได้ สองร้อยห้าสิบหก เฉดสี
เยอะมาก
นะครับ
อือฮึ
ระบบ เอ ดัส มาครบ Adaptive Cruise Control จนถึงหยุดนิ่ง
อ่าอันนี้บอกก่อนนะนี่ตัว
อ่า
Max นะ
ตัว Max มีสองรุ่นย่อย
มันมีสองรุ่นอ่าก็คือ Pro กับ Max
อ่า
อ่า
แล้วก็ Airbag ให้ หก ใบ
อืม
Around View Monitor มีให้ สิ่งที่จะมีให้อะมีครบ
อืม
อาขาดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าทัศนวิสัยอะไรต่างๆ โอเค เบาะคนขับผมโอเคนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณโจ๊กไม่โอเค คือเบาะฝั่งคนนั่ง
เบาะ คนนั่งค่อนข้างสูง
อ่า
แล้วก็มันปรับได้แค่เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง แล้วก็พนักพิงแค่นั้นเอง
เนี่ย กล้องข้างหลังอยู่ซูมขา นี่ปรับแบบ
อืม
ตำแหน่งเขาอะ
นั่งคือนั่งนี่แค่นั่งแบบสบายปกติผมนะ มันยังแบบว่าคอนหัวเข่านี่
เข่าชนคอนโซลน่ะ
ระนาบเดียวคอนโซลแล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยระนาบคอนโซลอยู่กลางอกเลยถ้ากับว่าผมมองเห็น ด้านหน้าชัดเจนมากเลย
อืม
รู้สึกว่าฝากระโปรงหน้านี้แบบว่าแทบจะไม่เห็นอะแทบจะไม่มีอะ
นะ อันนี้ก็นิดนึง
อืม
เอ่อ พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดี แต่ถ้าผู้หญิงที่ขับในเมืองอาจจะบ่นว่าอาจจะหนักไปหน่อย
อื ม
มันหนืดๆนิดนึง
มันเล็กใหญ่ แต่มันเป็นเป็นเป็น D shape เลยนะ
วงกำลังดีวงกำลังดี เป็น D shape
อืม
นิดนึง แบบเนี้ย
อืม
มันจะติดนิดนึง
อืม
เวลาหมุนเนี่ย
อืม
มันจะหลงพวงมาลัย
ทำไมอ่ะ
มันกลม มันสมมาตรอ่ะ อ่า มันสมมาตรอะไรอย่างเงี้ย บางทีลืมอ่ะ
เอออ๋อไม่ต้อง
เราตรงหรือยัง มันไม่มีอะไรกั้น
อ๋อ
ไม่มีอะไรบอก
อ๋ออันนั้นไม่ต้องเป็นตัวสปอยถึงจะมีขีด
อ่า ตัวสปอร์ตอะไรแบบนั้น สไตล์นั้น อันนี้ก็ถือว่าโอเค เอ่อ ช่วงล่าง
อืม
ถ้าขับในเมือง ผมโอเค
อืม
แต่ถ้าเกิดใช้ความเร็วสูงผมว่า
ความเร็วเดินทางแล้วกัน
เออ ความเร็วเดินทางเนี่ย ผมว่ามันสายๆหน่อยๆ
อืม แต่เขามีโหมดการขับขี่ให้นะสามสามโหมด
สามโหมดก็มี
มีสป
sport comfort
แล้วก็ประหยัด
eco ประหยัดนะครับ ก็เน้นไป
มีสปอร์ตสปอร์ตเนี่ยผมกดสปอร์ตรู้สึกยังไงบ้าง
อ่าสปอร์ตก็พุ่ง พุ่งขึ้น เร็วขึ้น
อ๋อมาเร็วขึ้น
มันอาจจะไม่ได้ปูดปราด
อืม
สไตล์ที่เป็นรถไฟฟ้าจ๋า มันยังค่อยๆมา
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวพวงมาลัยกับช่วงล่างเลย
ไม่ไม่เกี่ยว
มันแค่ปรับตัวตัวเขาเรียกอะไรตัว ให้แบบ
คันเร่งอ่ะคันเร่ง
คันเร่งอ๋อ
อ่า ตรงนั้น
อืม
อันอื่น แอร์ มีปัญหากับผมกับคุณโจงนิดนึง
อืม
ไอตัวที่ปรับเหมือนเร่งน้ำยาแอร์ ถ้าในในรถรุ่นเก่าอ่ะ
อืม
มันจะเป็นแถบสีฟ้า
อ่า อ่า
นี่ก็เลื่อนไปสุดทางซ้ายเลยเราก็นึกว่าจะเย็น
อืม อืม
อ๋อ มันต้องสีฟ้าเข้ม
ต้องทาฟ้าเข้มมันถึงจะเย็น
อ่าเนี่ยแถบนี้แถบนี้นะ
แต่ด้วยว่าวันนี้ฟิล์มใสไปหน่อย
อ่า ฟิล์มใสไปหน่อย
อืม
นะครับ ก็คือหน้าจออะไรต่างๆ user friendly
อืม
เข้าง่าย
อืม
นะครับ มองคนขับมองปรับได้อะไรต่างๆ แล้วก็ เหมือนจะมี memory
อ่า
เวลาที่เราเซตว่า อะไรยังไง
อ่าฮะ
ก็คือระบบ เอ ดี เอ เอส อ่ะให้มัน
อ่าฮะ
จับในเรื่องของเลนต่างๆ เสร็จแล้วเวลาเราลงจากรถแล้วไม่ต้องกลับมาเซตใหม่
อืม อ่าฮะ
อันนี้มันจำค่าให้แต่ว่าอันนึงที่ยังไม่ได้ก็คือ
อืม อืม
Android Auto Apple CarPlay
อืม
มันยังเสียบสายกับใช้ไวเลสไม่ได้ ต้องผ่านตัวนี้แอปเขา
อืมก็ใช้ตัว
ตัว Carbit Link
คาบิดลิง
นะ อันนี้ก็ต้องมาเสียบนิดนึง
อ่า
รอเราเลยยังไงเขาก็มาแน่นอน
อืม
อ่า รอรอเราเขาอัปเดต โอ ที เอ นิดนึง
แล้วก็ในส่วนของ อ่าหนึ่งชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้สามร้อยเก้าสิบห้าคิดว่าเป็นไงบ้าง
อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ คุณต้องมาดูรถก่อนเขาเน้นวิ่งในเมือง
อืม อ่าเข้าใจได้แบบนี้
อ่าวิ่งในเมืองก็เช้าไปก็คือสองวันชาร์จทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะ สองสามวันชาร์จทีนึงก็คือวิ่งจาก point A ไป point B
แต่เขาว่าอะไรนะมันเป็นสามร้อยเก้าสิบห้าแท้
อ่า แท้ แท้หรือเปล่าไม่รู้ เอ็น อี ดี ซี เอามาเนี่ย
เออเขาบอกว่า
มันก็อาจจะหายไป
นะยังไงก็ตีเผื่อไว้ก่อนดีกว่านะ
ตีเผื่อไว้สามร้อยอ่ะ
แล้วก็จากปกติเนี่ยแบรนด์อื่นก็จะเคลมมันที่สิบถึงแปดสิบ
สิบ อันเนี้ย
อันเนี้ยยี่สามสิบถึงแปดสิบ
สามสิบถึงแปดสิบ
ยี่สิบห้านาที
ยี่สิบห้านาทีผมว่ามันช้าไปหน่อย
ช้าช้าไปหน่อย
ณ เทคโนโลยีณวันนี้นะต้องพูดณวันนี้นะ
อันนี้คือ ดี ซี ชาร์จนะ
ดี ซีชาร์จอันเนี้ยช้า
อืมดี ซีชาร์จ
ช้าไปหน่อย
อืม
นะ เพราะว่าอย่างที่คุณโจ๊กบอกไปเจ้าอื่นก็อาจจะ ยี่สิบ หรือ สิบ ด้วย
อ่าบางทีสิบถึงแปดสิบ
อันนี้มาอันนี้อันนี้
สามสิบ
นิดนึง นิดนึง
อืม
สามสิบถึงแปดสิบ นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเรา ใช้ปกติวางแผนอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกรถไฟฟ้า
นะผมว่าเดี๋ยวนี้แทบจะไม่ต้องพูดกันแล้วมั้งว่าคนใช้รถไฟฟ้าต้องรู้จักวางการวางแผนการชาร์จการอะไรเงี้ยผมว่า
นะ
ด้วย โซเชียลเดี๋ยวนี้มันขับเคลื่อนหลายๆอย่างให้ทำให้คนรู้สึกว่าการใช้รถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แบบว่ายากลำบากเหมือนเมื่อสักสองสามปีที่แล้วนะ
สามปีก่อน อ่า ถูก ถูกมันดีขึ้นเยอะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ปั๊มปตทก็มีที่ชาร์จมากขึ้นแล้วก็มีแอปมีมีเดี๋ยวนี้มีอะไรเยอะไหม
แอปมีนู่นมีนี่ เยอะ อ่า ปตท.ประจำเราที่พัทยาเขาเพิ่มอีกแปดหัวจ่าย
อืม มา
แล้วก็เป็นแบบ walk in ได้ด้วย
อ๋อไม่ต้องจองก็ได้
ไม่ต้องจองอันเนี้ย มา walk in เลย
ก็เริ่มเดี๋ยวนี้มีเริ่มมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น
เริ่มพัฒนามากขึ้น แล้วก็ด้วยตัวตู้ สมัยก่อนเราก็ไม่เข้าใจ
อืม
อ่ะ อันนี้คุยเรื่องตู้ชาร์จให้ฟัง
อืม อ่า
เรายังไม่เข้าใจเรื่องเทคโนโลยี สามร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ แปดร้อย โวลต์ แปดร้อยโวลต์
อืม
ไม่ใช่วัตต์ด้วยโวลต์
อ่าไปแล้วโว้
อ่า ว่ามันคืออะไรยังไง เราก็นึกว่ามันก็ชาร์จเหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่ง ความ เร็วในการชาร์จมันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม นะ
อ่า เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมนี่แหละ
อืม
นะครับ ว่าอะไรยังไงบ้าง
นี่เทคโนโลยีมันก้าวกระโดดมากอืม
อืม
ไม่แน่เราอาจจะแบบว่าตอนเรารีวิววันนี้นะ มันยังไม่อัปเดตระบบอะไรแต่เมื่อวันเปิดขายจริงมันอาจจะอัปเดตแล้วก็ได้หน้าจออาจจะใช้
ครับ อืม
Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะ
อืม
นั่นแหละ
ก็คร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวช่วงบ่ายคุณโจ๊กมาขับ
อืม
แล้วผมไม่นั่งก็เดี๋ยวมาคุยกันต่ออีกทีหนึ่งครับ
ครับ
หลังจากเมื่อกี้นะครับไปแบบ first impression แล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรอบคันของตัว Geely อี เอ็กซ์ ทู นะครับ สังเกตนะอย่างที่ผมบอกไปหน้ายิ้มนะ คุณดูโค้งตรงนี้นะ เส้นสายต่างๆ หน้าตาต่างๆ ข้างหน้า มันเหมือนรถยิ้มอยู่เลยนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกนะนะครับ ตรงนี้แต่ว่ามีกล้องให้รอบคัน แล้วก็ตัวนี้นะครับฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นช่องเก็บของอีกนะครับ เราสามารถกดจากรีโมทได้เลยนะ ตรงนี้นะ กดแช่ไว้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะมีลิ้นอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ยกออกมา โอ้ มีโช้คให้ด้วยนะครับ ดีมากเลย แล้วก็ช่องตรงนี้เก็บของได้ เจ็ดสิบ ลิตร หรือว่าอยากจะลองดูนะ <laughs> ว่าแช่น้ำได้หรือเปล่านะเป็นถังน้ำแข็งได้ไหมนะ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีกล่องพวกรีเลย์ฟิวอะไรต่างๆ ไม่น่าจะแช่น้ำ ฝั่งขวาจะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ฝั่งซ้ายจะเป็นเติมที่ปัดน้ำฝนนะครับ น้ำหนัก ไม่หนักเลยนะครับ มือเดียวได้นะ ตัวนี้มารอบคันมาดูกันดีกว่า ด้านข้างนะครับ ยางนะ ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นของหลินหลงนะครับ ยางขนาด สองศูนย์ห้า หกสิบ อาร์ สิบหก แล้วก็อยากให้ดูอันนี้ครับ ลายล้อแม็ก เป็นใบ clover แบบสี่แฉก นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นความโชคดีนะครับ เขาเชื่อว่าใบ clover เนี่ยคือใบแห่งความโชคดี แล้วคุณก็จะมีโชคดีติดล้อไปนะ วัสดุภายในซุ้มนะครับ เป็นกำมะหยี่นะครับ เป็นกำมะหยี่และสักหลาดเนี่ยนะครับ ซับเสียงช่วยในเรื่องของการซับเสียง ภายในห้องโดยสารเนี่ยเก็บเสียงได้เงียบทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะเป็นสี two-tone หลังคาดำนะครับ ภายในเราสามารถ เลือกไม่ได้ ต้องมาล้อกันตามสี ยกเว้นสีเนี้ยนะครับ จะมีภายในสองสีก็คือสีขาวกับสีตัวจะเป็นสีเข้มนะครับ เข้ารถนะครับ ก็น่าจะฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะ ที่เป็น Smart Entry อาจจะลองดูเลยก็ได้นะ ต้องฝั่งนู้นฝั่งเดียวที่เป็น Smart Entry นะ อันนี้ก็ต้องกดรีโมทเอานะครับ ชาร์จไฟอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็รองรับทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะ แต่ว่า ชาร์จเร็วเนี่ย ตัว ดี ซี อาจจะช้าไปหน่อยนะ เขาเคลมไว้ที่ สามสิบถึงแปดสิบ ภายในประมาณ ยี่สิบห้า นาที สามสิบ นาทีเนี่ย มันน้อยไปหน่อย ค่ายอื่นเขาประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ เองนะ ถึง แปดสิบ อันเนี้ยช้าไปหน่อยนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ มี shark fin ให้นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับ ตรงนี้มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ คันเล็กๆนะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน มีกล้องมองหลังด้วย อืม นะ มี แผ่นปิดให้แต่ว่าไม่มีเชือกเวลายกไปแล้วมันไม่ยกด้วยคุณก็ต้องมาเลื่อนเอาเองแต่ว่าสามารถกดลงได้นะครับช่องตรงนี้ตรงนี้เป็น น่าจะอุปกรณ์ ชาร์จหรือเป็นแม่แรงอ๋อเป็น ปะยางฉุกเฉิน นะครับแล้วก็มีคุกอยู่ตรงนี้นะ เขาทำเป็นแบบตีนตะขาบ นะแปะแล้วก็ตรงนี้ เขาเหมือนไม่อยากจะให้ยกนะถ้าดูทรงแบบนี้เพราะว่าไม่มีที่จับนะครับอ่าอันนี้เรากลับเข้ามาดูตรงเบาะ เบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะแล้วก็เพิ่มพื้นที่ก็สามารถดึงเชือกอยู่ตรงหัวหมอนด้านหลังนี่นะ หกสิบ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระมันไม่ราบนะ มันไม่ราบอันนี้ก็ทำให้ดูแล้วกันมีของอยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มจากแถวสองก่อนดีกว่านะครับก้าวเข้ามานะครับพื้นมันแบบแฟลตเลยนะราบเรียบเลยนะมีช่องแอร์ให้นะครับ แต่ว่าเป็น ยู เอส บี เอ นะช่องตัวนี้นะครับ Legroom เหลือเยอะอันนี้ตำแหน่งที่ผมขับมาแล้วก็ Headroom ถ้าเป็นกำปั้นก็เหลือเพราะเอียงแล้วเบาะจะปรับได้อยู่นิดนึงนะ มีอยู่สอง step ไม่มีที่เท้าแขนนะ ตรงนี้เดี๋ยวดูตรงนี้แป๊บหนึ่งอ่า อ่าได้นิดนึง นะตรงนี้นะครับเบาะพับอ่าพับให้ดูเลยไหนๆข้ามมาแล้ว อืม เกือบเรียบก็เพิ่มสเปซ เก็บของได้นะตรงนี้ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับถัดมาแถวหน้าเลยแล้วกันครับแถวหน้าภายในเนี่ยเขาเคลมไว้ว่า จอเนี่ย ขนาดเท่ากับตัว อี เอ็กซ์ ห้า นะครับเท่ากับ อี เอ็กซ์ ห้า มีที่วางแก้วที่ใหญ่สามารถวางแก้วขนาดใหญ่ได้นะครับสองแก้วไม่ชนกัน ที่เท้าแขนตรงนี้เป็นเก๊ะแล้วก็ ไม่ได้เป็น cooling box นะแต่ว่ามันไม่ร้อนนะเย็นๆอยู่มีแอร์เข้ามาให้ ตรงนี้เป็น wireless charger สิ่งที่ผมเปลี่ยนไปกับความเป็นรถไฟฟ้าก็คือ คันเกียร์อย่างที่บอกไปนะครับคันเกียร์ปกติเนี่ยเราจะชินกันอยู่ที่ก้านนะอันเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ที่คอนโซลกลางนะครับแต่ว่าช่องแอร์อะไรต่างๆเราสามารถที่ใช้มือปรับได้ทั้งสี่จุดเลย แล้วก็มี on off แล้วก็เกียร์ park อยู่ตรงนี้แล้วก็ emergency ไฟ emergency นะครับ กระจกแต่งหน้ามีให้ทั้งสองฝั่งนะไฟจะออกสีนวลๆและข้างหลังก็มีไฟด้านเก๋ง ตรงกลางมาให้อีก นะครับแล้วก็คอนโซลอะไรต่างๆวัสดุก็ดูโอเคดีนะ นะครับก็ดูอะไรต่างๆแล้วก็มีไฟ ambient light ระบบแอร์ เราอาจจะเคยชินว่า ปรับไปด้านซ้ายเพื่ออุณหภูมิที่ต่ำสุดแต่จริงๆแล้วเนี่ย สีเข้มสุดคือเย็นสุดนะครับคือตรงนี้แล้วก็พัดลมมีกี่ speed เอ่ย มี แปด speed นะ แล้วก็สามารถที่จะมีโหมดทำความเร็วอย่างรวดเร็วได้นะครับ อ่า เสียงพัดลมมันดังๆ ตรงนี้เลื่อนไม่ได้นะ เอามาทัดตรงนี้ ไม่มีซันรูฟนะครับ เอ่อ จอเครื่องเสียงก็ธรรมดา นะครับ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ยังไม่รองรับ Apple CarPlay Android Auto ทั้งเสียบสายแล้วก็ Wireless ต้องใช้แอปนี้ Carbit Link นะครับ เข้ามานะ อันนี้เบาะนะครับ ฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้า ฝั่งคนนั่ง ผมต้องไปนั่งให้ดูดีกว่านะ อยู่แป๊บหนึ่ง ฝั่งคนนั่งเนี่ย มันอาจจะชันๆนิดนึงนะครับ มันปรับขึ้นลงไม่ได้ นะ มันก็เลยจะดู ตรงนี้แล้วกัน จะได้เห็นภาพชัดๆ เนี่ย นั่งเข้ามาเนี่ย คือตัวเบาะเนี่ย มันรองรับแต่ว่าเวลาคุณนั่งอย่างเงี้ย ช่องนี้จะเหลือและเข่าคุณเนี่ย เท่ากับแผงคอนโซลเลย อันเนี้ยอยากให้เกิดมันทำเตี้ยลงมาได้ ปรับเบาะเตี้ยลงมาได้เนี่ย มันก็อาจจะดีขึ้นอีกนิดนึง ทัศนวิสัยฝั่งคนนั่งเนี่ยนะครับ มันมองเห็นฝากระโปรงมันค่อนข้างจะสูง ตัวผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ นั่นนะเข่าเนี่ยอยู่ระดับนี้พอดีเลย ถ้าจะยืดก็ต้องยืดขาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีช่องตรงกลาง ตรงนี้มี ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ตรงเนี้ยประมาณความจุของได้ประมาณ ยี่สิบ ลิตร เป็นเพลาไม่มีอุโมงค์เพลาแล้วตรงกลาง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆนะ ภายนอกภายในของตัว Geely อี เอ็กซ์ ทู ครับ